เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้มาคุยกันถึงเจ้ารถตัวนี้ครับ Mitsubishi Mirage Ralliart ครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
รถที่ผมกำลังขับอยู่นี้นะครับ คือรถยนต์ Mitsubishi Mirage Ralliart ครับ การตกแต่งภายในที่ใช้สีดำกับด้ายเดินตะเข็บสีแดง ซึ่งเป็นสีคู่สัญลักษณ์ของ Ralliart เขาก็คือดำแดงเนี่ย เข้ามาเป็นสีของการตกแต่งภายในก็ทำให้ดูเร้าใจขึ้น ดูตื่นเต้นขึ้น ดูสปอร์ตขึ้น เบาะนั่งเป็นวัสดุประเภทผ้าสังเคราะห์ นั่งสบาย แล้วก็ไม่ได้อมฝุ่นเก็บฝุ่นทำความสะอาดง่าย สบายสบาย หนากระชับ พิงเต็มหลังนั่งเต็มก้น นั่งไม่ผิดอะไรกับรถเก๋งนั่งขนาดกลางเลยครับ เนี่ยดูเบาะนั่งสบายสบายครับ พวงมาลัย3ก้าน จับกระชับมือ แล้วก็มาตรวัดอ่านง่ายสบายตา ช่องแอร์ด้านหน้า4ช่อง ซ้ายขวาเป็นแบบทรงกลม ปรับทิศทางลมด้วยฝาฟลิปนะครับ ตรงกลางเป็นแบบสี่เหลี่ยม 2 ช่อง เหลือเฟือสำหรับความเย็นของลมที่ปล่อยออกมาในห้องโดยสาร ปุ่มปรับแอร์เป็นแบบหมุนนะครับ แม่นยำใช้งานง่าย ทนทาน เกียร์เป็นแบบเกียร์อัตโนมัติแบบคันเกียร์เดินทางแบบขั้นบันได แม่นยำ มีช่องเก็บของอยู่ด้านซ้าย พื้นที่เก็บของวางขวดน้ำอยู่ตรงด้านล่างประตู สวิตช์ควบคุมกระจกหน้าต่าง 4 บานควบคุมด้วยไฟฟ้าอยู่ตรงที่เท้าแขนฝั่งคนขับ ทุกอย่างถูกปรับมาได้เป็นอย่างดี แล้วก็เครื่องยนต์สำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้เป็นเครื่องยนต์ในรหัส 3A92 เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ เพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ มีจำนวนวาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ พูดง่ายๆ เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ Double Overhead Camshaft 12 วาล์ว แล้วก็เป็นวาล์วที่ ปรับจังหวะเปิดปิดอัตโนมัติในแบบ MIVEC ครับ MIVEC นั้นขึ้นชื่อลือชาอยู่คู่กับ Mitsubishi มา นานทีเดียวนะครับ ความกว้างกระบอกสูบ 75 มิลลิเมตร ระยะชัก 90 มิลลิเมตร ความจุรวมๆก็ 1,193 ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ 10.5 ต่อ 1 รองรับน้ำมัน E20 กำลังเครื่องยนต์ 78 แรงม้าเมื่อทำงาน 6,000 รอบต่อนาที มีแรงบิดที่ 100 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 4,000 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT อัตราทดตั้งแต่ 4.007 ถึง 0.550 ก็ถือว่าเป็นอัตราทดที่ ไหลลื่นต่อเนื่องนะครับ อัตราทดท้ายๆก็ลดรอบการทำงานของเครื่องยนต์ลงได้เยอะ ซึ่งเท่ากับลดการสึกหรอ ลดอัตราการสิ้นเปลืองลงไปได้นะครับ ในอัตราทดต่ำๆแบบนี้ นะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut พร้อมด้วย coil spring แล้วก็เหล็กกันโคลงครับ ส่วนช่วงล่างด้านหลังก็เป็นแบบ torsion beam ที่ทนทานดูแลรักษาง่าย ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างมาตรฐานของรถในระดับนี้ ระบบเบรกคู่หน้าเป็นดิสเบรกคู่หลังเป็นดรัมเบรกพวงมาลัยเป็น rack and pinion แล้วก็มี power ช่วยผ่อนแรงแบบไฟฟ้าหรือว่าเป็น electric power steering นั่นเองครับ พูดถึง ยางที่ติดรถมาก็เป็นขนาด 175 ซีรีส์ 55 ขอบ 15 นิ้ว ถังน้ำมันจุ 35 ลิตร ความยาวตัวรถทั้งคัน 3,845 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,665 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,505 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,450 มิลลิเมตร ล้อคู่หน้ากว้าง 1,430 มิลลิเมตร ล้อคู่หลังกว้าง 1,415 มิลลิเมตรนะครับนี่เป็นคู่มือคร่าวๆนะครับ อย่างที่บอกครับภายในนั้นตกแต่งด้วยโทนสีดำครับ เป็นสีแบบ piano black แล้วก็ carbon print จอตรงกลางนี่ขนาด 7 นิ้ว แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto สั่งการด้วยเสียง Siri นะครับ เบาะหลังพนักปรับได้ 60-40 ตามรูปแบบของรถสมัยใหม่ เครื่อง 1,200 รถเล็กๆ มันจะเหวอไหม เอาก็จริงๆขับสนุกครับ โดยเฉพาะยิ่งขับในเมือง คล่องแคล่ว หาที่จอดง่าย ซอกซอนได้ง่าย อัตราเร่งของเครื่องยนต์ใช้ได้ทีเดียวครับ เครื่องเดินเงียบ กดคันเร่งปื๊ดมีเสียงเร่งวืดขึ้นมาบ้างเล็กน้อย เข้ามาในห้องโดยสารเท่านั้นเอง แต่สนองตอบได้ดีครับ พูดง่ายๆ แตะเป็นไปว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ แตะคันเร่งเป็นไป เป็นรถที่ขับสนุกได้คันหนึ่งนะครับ ขับเดินทางต่างจังหวัดในความเร็วระดับปลอดภัยสบายๆครับ รถแบบนี้ ใช้งานในเมืองเป็นหลักคล่องตัว เดินทางออกต่างจังหวัด ก็ใช้งานได้ ยิ่งพอปรับแต่งเป็น Ralliart ขึ้นมานี่มันดูขลังขึ้นนะครับ ดูขลังขึ้น แล้วก็ขับได้อารมณ์มากขึ้นครับ คนที่อยู่ในอายุรุ่นราวคราวเดียวกับผมนี่คงจำชื่อ Mirage ได้ดีครับ สมัยก่อน Mitsubishi Mirage นั้นถือว่าเป็นรถที่ไฮเทคโนโลยีคันหนึ่ง ถ้าใครจำได้นะครับ จะเป็นรถเก๋งคันแรกที่เข้ามาตลาดประเทศไทยที่มีเกียร์ 8 เกียร์ จะเรียกว่าเกียร์อัตราทดสูง 4 เกียร์ เกียร์อัตราทดต่ำ 4 เกียร์ก็ว่าได้นะครับ ฮือฮากันมากครับ แล้วก็สร้างชื่อเสียงในเรื่องของการแข่งขันรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสลาลอม ไม่ว่าจะเป็นแรลลี่ โด่งดังมากทีเดียวครับ คำว่า Mirage หรือว่าชื่อรุ่น Mirage นั้นหายไปนานครับ คราวนี้ Mitsubishi เอา Mirage กลับมาทำเป็นรถเก๋งใหม่ ใช้เครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัด 3 สูบ แต่เป็น 3 สูบที่มีพละกำลังขับได้สนุกสนานอย่างที่ผมเล่าเอาไว้ แล้วทีนี้ก็มาตกแต่งให้เป็น Ralliart มากขึ้นนะครับ มีสีแดงมาแซม มีแผงดักลมทำหลังคาดำ มีแค่ 2 สีเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ชุดแต่งที่เป็น Ralliart นี่ไม่ใช่ว่ามาทำกันสเปะสปะ นำเข้าจากญี่ปุ่น แล้วก็ไปติดตั้งกันที่แหลมฉบังทำกันอย่างถูกหลักการถูกขั้นตอนของการผลิตรถยนต์กันเลยก็ว่าได้ เอามาขับแล้วสนุกดีครับ นี่ถ้าแต่งเครื่องให้มันแรงขึ้นอีกหน่อย ให้สมกับความเป็น Ralliart แชมป์โลกแรลลี่อีกนิดหนึ่ง มันจะสะใจมากขึ้น แต่นี่ก็ถือว่าเป็นบันไดขั้นแรก เป็น step แรกของการนำ Ralliart มาให้คนรุ่นใหม่ได้คุ้นเคย ส่วนคนรุ่นเก่าๆอย่างผมหรือรุ่นหลังผมเนี่ย น่าจะซึมซับความเป็น Ralliart กันได้ดี ว่าแต่ว่าคุณลองขับมาหรือยังครับ